เจแตกต่างจากการกินมังสวิรัติอย่างไร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยของหลายๆคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมีคำตอบมาให้ค่ะ มังสวิรัติจะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะ นั่นคือมังสวิรัติแบบไม่เคร่งครัดที่จะสามารถบริโภคนมและไข่ได้ ส่วนอีกประเภทหนึ่งจะเป็นมังสวิรัติแบบเคร่งครัดค่ะ ก็จะคล้ายกันกับการกินเจตรงที่งดเว้นเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เหมือนกัน แต่มังสวิรัติเนี่ยจะสามารถนำผักทุกชนิดมาปรุงได้ ในขณะที่อาหารเจจะมีการปรุงอาหารที่เข้มงวดมากกว่า อย่างเช่น งดผักที่มีกลิ่นฉุน อย่างกระเทียม หอม กุ้ยช่าย ใบยาสูบ คราวนี้ลองมาดูบ้างดีกว่า ว่ากินเจอย่างไรไม่ให้อ้วน หลักง่ายๆเลยค่ะ ให้เน้นอาหารจากธรรมชาติ เช่นผักผลไม้ เต้าหู้ หรืออาหารที่ปรุงแต่งน้อยที่สุด แต่ว่าอาหารเจในปัจจุบันนี้มักจะปรับให้มีรสชาติที่อร่อยขึ้น เพื่อให้รับประทานง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารประเภททอด ผัดที่เขาจะใช้น้ำมันเยอะๆ แล้วก็ปรุงรสชาติให้มีความเค็มมากขึ้น ไม่จืดเหมือนอาหารเจในอดีตที่จะเน้นรสชาติดั้งเดิมของวัตถุดิบ อีกทั้งอาหารเจส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของแป้งเป็นหลักค่ะ ก็เลยจะส่งผลทำให้หิวบ่อย เนื่องจากคาร์โบไฮเดรตย่อยง่าย จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนกินเจมีน้ำหนักขึ้น เนื่องจากร่างกายได้รับพลังงานและโซเดียมมากเกินไปนั่นเองคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่ากินเจอย่างไรให้ได้ประโยชน์ที่ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้มีการอธิบายเอาไว้ 1. ต้องมั่นใจว่ารับประทานอาหารครบ 5 หมู่ โดยเฉพาะหมู่โปรตีน ซึ่งโปรตีนที่จะมาทดแทนเนื้อสัตว์ จะเป็นโปรตีนที่ได้จากถั่วเมล็ดแห้งที่ปัจจุบันมีการออกผลิตภัณฑ์มาในรูปแบบของเต้าหู้แผ่น น้ำเต้าหู้ เต้าหู้ทอด ขณะที่ปัจจุบันนี้มีการทำเลียนแบบเนื้อสัตว์ แต่ไม่ได้ทำมาจากโปรตีนเกษตรนะคะ จะทำมาจากแป้ง ซึ่งก็อาจจะส่งผลทำให้ผู้บริโภคที่ไม่รู้ทานมากไปแล้วก็อาจจะเกิดความอ้วนตามมาได้ค่ะ 2. ความสะอาด ผู้ปรุงอาหารเจ ควรจะต้องคำนึงเรื่องของความสะอาดให้มาก โดยเฉพาะการทำความสะอาดผักที่นำมาประกอบอาหาร การเลือกดูเครื่องปรุงรสไม่ว่าจะเป็นซอส ซีอิ๊ว อันนี้ต้องดูวันหมดอายุ และผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เป็นต้น 3. หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ในที่นี้จะหมายถึงรสมันจัดกับเค็มจัดนะคะ เพราะว่าอาหารเจโดยปกติแล้วเนี่ยมักจะปรุงด้วยวิธีการผัดทอดในน้ำมัน ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากจะให้หันมาบริโภคอาหารประเภทต้ม ย่าง อบ ยำ เช่นยำมะเขือยาว แกงจืดเต้าหู้เป็นต้น ส่วนรสเค็มจัด อันนี้ต้องอย่าลืมเลยว่าการปรุงอาหารจะใช้ซอส ซีอิ๊ว เกลือแทนน้ำปลา เครื่องปรุงเหล่านี้ก็จะมีปริมาณของโซเดียมที่สูง แล้วส่งผลทำให้ไตทำงานหนักค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยคนเราจะบริโภคโซเดียมได้ไม่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัม 4. ควรจะเลือกทานผักผลไม้สดมากกว่าผักดอง เนื่องจากว่าผักสดมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าผักดอง คราวนี้จะกินผักอย่างไรให้ปลอดภัย ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข ก็มีการออกคำแนะนำถึงวิธีกินผักให้ปลอดภัยในเทศกาลกินเจ ลดสารพิษตกค้าง พยาธิในผัก ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งดังนี้ค่ะ 1. ให้ล้างด้วยน้ำไหลริน หรือน้ำสะอาด 2-3 ครั้งนาน 2 นาที ลดสารพิษตกค้างได้ร้อยละ 54 ถึงร้อยละ 63 2. แช่ผักในน้ำสะอาดนาน 15 นาที และล้างสิ่งสกปรก ลดสารพิษลงได้ร้อยละ 7 ถึงร้อยละ 33 3. แช่ในน้ำสะอาดกับน้ำส้มสายชูร้อยละ 0.5 ประมาณ 15 นาที แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดไหลรินอีกครั้ง ลดสารพิษตกค้างได้ร้อยละ 60 ถึงร้อยละ 84 4. ใช้ผงฟูหรือโซเดียมไบคาร์บอเนต 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 1 ช้อนชาต่อน้ำ 2 ขวดนาน 15 นาที ลดสารพิษตกค้างลงได้ร้อยละ 90 ถึงร้อยละ 95 เลยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ